วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันแรกของปฏิทินสากล ปฏิทินสากลนี่เขาก็เป็นปฏิทินในการที่จะให้เป็นเรื่องเข้าใจกันใช้ระบบเดียวกันเพื่อที่จะให้มีการสื่อสารเข้าใจกันได้ง่ายนะ แต่การสื่อสารนี่ก็มันก็เป็นเรื่องของทางโลกนะ ส่วนเรื่องของทางธรรมเนี่ยก็คือเรื่องของว่าด้วยในการที่อุบาสกอุบาสิกา เราเคยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆ อุบาสกอุบาสิกา อุบาสกก็คือว่าผู้ที่อยู่ใกล้พระ อุบาสิกาก็คือผู้หญิงที่อยู่ใกล้พระ อุบาสกเป็นคือผู้ชาย ผู้ชายที่อยู่ใกล้พระ ผู้หญิงที่อยู่ใกล้พระ คำว่าใกล้พระนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้ๆชิดกันอย่างนั้น คำว่าใกล้นี่หมายถึงว่าในจิตใจของเขาเนี่ยจะมีแต่ความรู้สึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ตั้งครบทั้งสามอย่างเนี่ยเขาถึงจะเรียกอุบาสก ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงคนใดคนหนึ่ง มีน้องเรา หรือมีลูกของเรา หรือว่ามีพ่อของเรา มีพี่ชายน้องชายของเราที่มาบวช แล้วนึกถึงท่าน นึกถึงท่านอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ก็การนึกถึงอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าอยู่ใกล้ ไม่ถือว่าอยู่ใกล้ เพราะว่าคำว่าอยู่ใกล้นี่จะต้องมีองค์หลายๆอย่าง เช่น พระคุณเจ้าท่านเจริญศีล ข้าพเจ้าก็ได้เจริญศีลตามพระคุณเจ้าด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ที่มีศีลงาม ข้าพเจ้าก็ดำเนินการเป็นผู้มีศีลงามตามพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้า พระคุณเจ้าเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม มีการฝึกสมาธิ มีการฝึกอานาปานุสติ ข้าพเจ้าก็ขอปฏิบัติตาม ด้วยการที่เป็นผู้ฝึกอานาปานุสติตามพระคุณเจ้า ตามพระพุทธเจ้า พระคุณเจ้าอบรมปัญญาเรื่องกฎแห่งความเป็นจริง เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ข้าพเจ้าก็ได้ศึกษาเรียนตามแบบพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เรื่องเกี่ยวกับอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งไหนก็ตามที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ สิ่งนั้นก็เรียกว่าเป็นของที่ไม่เที่ยง สิ่งไหนก็ตามที่พร้อมที่จะมีวันสิ้นสุดของเขาอยู่ แตกหักของเขาอยู่ วันดับของเขาอยู่ สิ่งนั้นก็ไม่จีรัง ไม่จีรัง ไม่ยั่งยืน ข้าพเจ้าก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ เรื่องอนิจจัง เรื่องทุกข์ เรื่องการไม่มีตัวไม่มีตน การที่ ไม่ได้ยึดถือว่าคำพูดของข้าพเจ้าเป็นของข้าพเจ้า คำพูดการแสดงออกเป็นการของข้าพเจ้า ตัวนี้ตัวร่างกายนี้เป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพยายามที่จะศึกษาปฏิบัติตามพระคุณเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าพยายามที่จะถอนความเป็นความมีในตัวของข้าพเจ้า เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความเป็นทุกข์ รักษาศีลสมาธิปัญญาให้ดีๆ แล้วก็ทำให้ศีลสมาธิปัญญาเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าได้เดินตามรอยพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระคุณเจ้า พระสงฆ์ต่างๆในอดีต สาวกต่างๆในอดีต ข้าพเจ้าก็เดินตามรอยท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเป็นทุกข์ ข้าพเจ้าก็จะคิดถึงท่าน ท่านที่ท่านแนะนำในการวิธีพ้นทุกข์ให้ท่าน เวลาข้าพเจ้าฟุ้งซ่าน ท่านก็แนะนำให้ข้าพเจ้าปฏิบัติอานาปานุสติ สิ่งเหล่านี้ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงพระคุณเจ้า นึกถึงพระพุทธองค์อยู่เสมอๆ ถึงแม้ข้าพเจ้าจะอยู่ไกล แต่ใจของข้าพเจ้าก็ยังระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า สงฆ์สาวกของพุทธองค์ ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเป็นผู้ที่นั่งใกล้พระพุทธองค์ เวลาเราเป็นสุขปิติเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องของทางโลก แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราเป็นทุกข์ เราก็คิดถึงพระพุทธเจ้า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นฉันก็ถึงหวังไว้ว่าต่อไปนี้ในปี 66 เนี่ยนะ ถ้าหากว่าเธอเป็นสุข ฉันก็ดีใจด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าเธอเป็นทุกข์ ก็ขอให้เธอคิดถึงฉันนะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้